อันนี้ใบ เม็ด โหระพา ยั่วๆมีสะระแหน่ด้วยเอาไว้กินกับ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดบีบมะนาว เปรี้ยวจี๊ดสะใจ
คิดว่าต้มยำ
อันนี้ เครื่องที่เราปรุงมาพิเศษต่างหากเป็นรสเด็ดนะครับ วาบเข้าไปให้
ไม่ใส่พริกสักแก้วนึงบอก โคเลโคเล
ปลาหมึก
คือมื้อนี้อิ่มในงบ 25 บาท
โอ้ไม่ได้หรอก ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ซื้ออีกแล้วป้อมซื้ออีกแล้วป้อมซื้ออีกแล้วทุบห้อย
หอมแน่